รู้ไหมว่าไมเกรนที่คุณเป็นอาจเกี่ยวกับน้ำตาลในเลือด
มึงก็เหมือนนอนกอง
ไม่ใช่แค่เครียดหรืออดนอนอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ใส่กระโปรงสวยกว่า
ไมเกรนเป็นมากกว่าการปวดหัวธรรมดา เกิดจากหลอดเลือดในสมองขยายตัวผิดปกติ ส่งผลให้ปวดหัวตุ๊บๆ แพ้แสง เสียง หรือแม้แต่กลิ่นบางคนคลื่นไส้อาเจียน ปัจจัยกระตุ้นมีหลายอย่าง เช่น ความเครียด นอนหลับไม่เพียงพอ หรือกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือการที่น้ำตาลในเลือดไม่สมดุลก็เป็นตัวกระตุ้นไมเกรนได้ค่ะ ปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะแก้ปัญหาโดยการกินยาแก้ปวด แต่นั่นเป็นเพียงการบรรเทาอาการไม่ใช่แก้ที่รากของปัญหา หรือบางคนพยายามหลีกเลี่ยงอาหารกระตุ้น เช่น ช็อกโกแลตหรือชีส แต่ยังคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา แถมไมเกรนก็ยังกลับมาอีก วิธีแก้ที่ถูกต้องก็คือจัดการที่ต้นเหตุ และหนึ่งในวิธีที่หลายคนมองข้ามคือการปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือด เพราะน้ำตาลในเลือดที่สูงและไม่เสถียรเป็นปัจจัยกระตุ้นไมเกรน ผลิตภัณฑ์ feelgreat เป็นตัวช่วยรวมสารอาหารที่มีคุณภาพสูง ช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดอย่างเป็นธรรมชาติ สนับสนุนระบบการเผาผลาญและสุขภาพในระยะยาว ลดโอกาสเกิดไมเกรนและช่วยให้มีพลังงานมากขึ้น อยากให้ไมเกรนลดลงโดยไม่ต้องพึ่งยาและไม่ต้องระวังอาหารที่กระตุ้น กดติดตามไว้แล้วมารู้จัก feelgreat และวิธีการจัดการไมเกรนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ